ครับ สวัสดีครับ นี่มาดู วิธีการดูขุนแผนหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับ ปี46นะครับ ของแท้กับของเก๊นะครับนี่ แตกต่างกันมากครับ ดูของแท้ก่อนนะครับ ของเก๊ความคมจะไม่มีนะครับ นี่ของแท้นะครับ คมลึก นะครับ คมลึกชัด ชัดมากครับ หน้าตาหลวงพ่อ เป็นแท่งสันขึ้นมาเลยครับนี่เป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ จีวรคมๆครับนี่ นี่จุดแตกต่างนะครับ ตรงนี้ตรง หัวของนาง ด้านซ้ายมือเรานะครับ จะมีตุ่มอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ของแท้นะครับ จะมีตุ่มตรงนี้ เห็นไหมครับนี่ ข้างหลังนะ นี่ครับตรงนี้ ชัดเจนครับนี่ จำง่ายๆครับ ข้างหน้าดู ตุ่ม นางข้างซ้ายครับ ข้างหลัง ดูเส้นบังคับพิมพ์ข้างล่างนะครับ ของแท้ต้องมีนะครับ คมๆทุกองค์ครับ ง่ายๆครับจำแค่นี้ จำเยอะจำไม่หมดหรอกครับ เป็นเส้นแท่งขึ้นมานะครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์ ส่วนมากจะติด ทุกองค์นะครับ ข้างล่างเนี่ย ขอบพวกนี้ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับนี่ นี่ครับนี่ มีติดบ้างไม่ติดบ้างครับ โฟกัสยากมากเลยครับนี่ ตรงนี้ครับ นี่ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ เส้นบังคับพิมพ์ ตัวหนังสือ ชัดเจนครับ เนื้อสีชมพูนะครับตรงนี้ ตะกรุดเงิน ดูแค่นี้นะครับดูจุดตรงนี้ตุ่มตรงนี้ ที่นางข้างซ้าย ซ้ายมือเรานะครับ แล้วข้างหลังดูตรงนี้เส้นบังคับพิมพ์ครับ ต้องมีครับ นี่คือพระแท้นะครับ ส่วนพระเก๊ ไม่ชัดไม่ติดไม่มีเลยนะครับตุ่มตรงนี้ นี่คือของเก๊นะครับนี่ ตุ่มตรงนี้ไม่มีเลย ตื้นเบอร์ ของเก๊นะครับเนี่ย แกะได้แค่นี้นะครับ แตกต่างกันมากครับนี่ความคมไม่มีเลยนะครับนี่ ดูนะครับกุด นี่ครับนี่ไม่มีเลยนะครับนี่เส้นบังคับพิมพ์ ของเก๊จะไม่มีจะไม่ติดมานะครับนี่ นี่ครับของเก๊ไม่ติดเลยนะ ตัวหนังสือก็ตื้นครับ แตกต่างกันมากครับ ของเก๊จะไม่ติดมาครับนี่ เส้นมาครับข้างล่าง กับตุ่มตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ แต่ของแท้นี่มีนะครับ แตกต่างกันนะครับนี่ ความคมชัดแตกต่างกันมากนะครับ นี่ของแท้ครับนี่ของเก๊นะครับเนี่ย ความคมชัดมันต่างกันมากนะครับ สีชมพู เหมือนกันครับ นี่ครับความคมชัดแตกต่างกันมากครับนี่ จุดตุ่มตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ยของเก๊ไม่มีเลยครับเนี่ย เจอแบบนี้นี่ เก็บได้เลยนะครับ นี่ครับดูข้อแตกต่างครับ จับง่ายๆครับ ตรงนี้ ตุ่มตรงนี้หน้าข้างซ้าย กับนี่ครับ เส้นบังคับพิมพ์ แค่นั้นนะครับนี่ ครับ เส้นบังคับพิมพ์ของเก๊ไม่มีไม่ติดมานะครับนี่ชัดเจน ตรงสืบตื้นเบอร์ โอเคครับ